สวัสดีครับ วันนี้ผมทำถั่วเขียวต้มน้ำตาล เอาถั่วแช่น้ำหนึ่งคืน แล้วเอาไปต้ม ใช้ไฟกลาง หรือไฟแรงก็ได้ครับ ตักฟองออก ใส่ใบเตยจะได้หอมๆครับ ต่อมาใช้ไฟต่ำนะครับ ต้มจนถั่วเขียวบานและนุ่ม ใส่น้ำตาลได้เลยครับ และเกลือนิดหน่อย เสร็จแล้วครับ ร้านอร่อยดีครับ I hope you like this video. สวัสดีครับ Bye.